ทำไม Jonathan Ive ถึงลาออกจาก Apple เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วกำลังจะถูกเปิดเผยในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับเรื่องราวของ Jonathan Ive กับบริษัท Apple นะครับ เพิ่งถูกเปิดเผยเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับโดยที่ The New York Times นะครับเป็นผู้ที่เปิดเผยเรื่องนี้ สาเหตุของการเปิดเผยเรื่องนี้ก็เนื่องจากเขากำลังจะมีหนังสือเล่มหนึ่งออกมาครับชื่อหนังสือ After Steve นะฮะซึ่ง หลังจากที่หนังสือตัวนี้เนี่ย publish ออกมาวันที่ สาม พฤษภาคม ที่ผ่านมา New York Times ก็เขียนเรื่องนี้เลยโดยดึงเอาข้อมูลบางส่วนจากหนังสือเรื่องนี้นะครับซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริษัท Apple หลังจากที่ Steve Jobs เสียชีวิตไปในปี สองพันสิบเอ็ด วันที่ ห้า ตุลาคมอ่าผมจำได้เพราะว่า อาจารย์สุภเดชโทรมาร้องไห้ตอนประมาณตีห้าโทรมาฮัลโหลพี่ สตีฟจ็อบส์ตายแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งซึ่งผมก็ฮามากๆตอนนั้นนะฮะ จำได้แม่นเลยว่าสตีฟจ็อบส์เสียชีวิตไปไม่กี่วัน ก็จะเป็นวันที่เปิดตัว iPhone สี่ เอส วันนั้นผมยังพูดอยู่เลยนะวันที่เปิดตัว iPhone สี่ เอส อ่ะผมโกรธมากที่ Apple อ่ะ เปิดตัว iPhone รุ่นใหม่โดยที่หน้าตาเหมือนเดิมเลยคือ iPhone สี่ เอส ไงหน้าตาเหมือน iPhone สี่ ได้เลยเปลี่ยนชิปข้างในใหม่อย่างเดียวให้มันแรงขึ้น ผมโกรธมากคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่ Apple แล้วผมก็พูดเสียงดังๆในรายการแบร์ไตเลยนะผมจำได้ตอนนั้นผมน่าจะพูดว่า ถ้าสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่ สิ่งที่ทิมคุกทำ iPhone สี่ เอส เนี่ยไม่ได้ออกมาขายแน่นอน คือถ้าสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้ป่วยจนกระทั่งนอนเจ็บป่วยอยู่ในบ้านแล้วก่อนที่เขาจะเสียชีวิตถ้าเขารู้ว่ามีโครงการ iPhone สี่ เอส นะเขาเรียกทิมคุกมาตบกระบาลแน่นอน มันไม่ใช่ Apple เลยมันเป็นการทำที่ ไม่สง่างามเลยอ่ะคุณออกสินค้าตัวใหม่ออกมาแล้วหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะแล้วคุณใส่ชื่อตัว S ขึ้นไปแล้วคุณอัปเกรดไส้ในมันนิดเดียว นะฮะแต่ทิมคุกเนี่ยเขาก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันกลายเป็นประโยชน์นะ วันวันต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้บริษัท Apple เนี่ยดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ร่ำรวยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ สิ่งที่ทิมคุกทำก็คือเขาเข้ามาอยู่ในบริษัท Apple เนี่ย เขามาในฐานะ ผู้จัดการฝ่ายผลิต สตีฟ จ็อบส์สมัยก่อนเนี่ยก็ผลิตทุกอย่างด้วยหน้าตาและศักดิ์ศรีก็คือโอ้โหทุกอย่างต้องดีผลิตภัณฑ์ของ Apple ราคาสูงไม่เป็นไรแต่วัสดุต้องดีดีไซน์ต้องเยี่ยมการผลิตต้องยอดเยี่ยมนะฮะทุกอย่างมันจะต้นทุนแพงหมด แต่ทิมคุกมาถึงบอกว่า Apple ควรจะปิดโรงงานของตัวเอง ที่สหรัฐ ทุกคนงงเลยทั้ง Apple งงเลยฮะปิดโรงงานแล้วเราจะไปผลิตที่ไหนแล้วเราจะไปจ้างใครผลิตทิมคุกบอกไปจ้างจีนผลิตเพราะจีนค่าแรงถูกมากมันจะทำให้ต้นทุนของผลิตภัณฑ์ Apple เนี่ยถูกลงแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันมีปัญหาว่าเครื่อง Mac นะนะเครื่อง Mac คอมพิวเตอร์ Mac เนี่ย Macintosh มันราคาสูงมากถ้าเทียบกับ พี ซี แล้วมันทำให้มีคนใช้ Apple น้อยมาก ทิมคุกบอกว่าเราต้องทำให้ต้นทุนสินค้าเราน้อยลงแล้วเราลดราคาลงนะฮะทิมคุกก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปชวน Intel มาอยู่กับนี้เพื่อลดต้นทุนของการผลิต ซี พี ยู ลงทำให้เครื่อง Apple เนี่ยมันราคาย่อมเยาลงมาแล้วคนทั่วไปเข้ามาใช้แล้วมีคนใช้ Apple เยอะขึ้น ทฤษฎีของทิมคุกเนี่ยดูดีนะมันช่วยชีวิตบริษัท Apple เอาไว้นะครับแล้วเขายังเป็นคนที่ทำเรื่องของ Economy of Scale ด้วย อย่างตอนทำ iPhone เนี่ยนะฮะต้นทุน iPhone สอง จี ตัวแรกเลยสูงมาก กับราคาขายที่ตึงมากๆเพราะว่าไม่สามารถตั้งราคาสูงกว่านี้ได้ต้องอิงราคาจาก BlackBerry จาก Nokia รุ่นท็อปๆในท้องตลาดตอนนั้น มันเลยทำให้ ตอนนั้นผมจำไม่ได้สตีฟ จ็อบส์เขาเปิด iPhone สอง จี ตัวแรกขายเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญอะไรผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยไม่สามารถจำได้ทั้งหมดขนาดนั้น แต่คือทิมคุกเป็นคนมาบอกว่า เราควรจะทำ Economy of Scale กับ iPhone สิ่งที่ทิมคุกทำนะตั้งแต่สมัยสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่เลยนะครับใกล้ๆจะเสียชีวิตแล้วล่ะ ช่วงแถวๆ iPhone สี่ สี่ เอส iPhone ห้า ห้า เอส นี่แหละ นะคือ iPhone สี่ เอส ก็เป็นไอเดียของทิมคุก หลักการ Economy of Scale ของเขาคือไปสั่งชิ้นส่วนสำหรับการทำ iPhone ทีละเยอะๆในยุคนั้นเนี่ย iPhone เนี่ยจ้าง Samsung ทำจอให้นะครับ ทิมคุกเนี่ยมีมีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่าทิมคุกเนี่ยไปสั่ง Samsung ว่าให้ทำจอสำหรับใช้ผลิต iPhone สั่งทีหนึ่งหนึ่งร้อยล้านชุด iPhone สมัยก่อนเนี่ยขายกันรุ่นหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเครื่องซึ่งฮิตมากๆถือว่าเป็นยอดขายที่สุดยอดมากๆแต่การที่ทิมคุกสั่งจอทีเดียวหนึ่งร้อยล้านชุดเนี่ย ผมว่าแม้กระทั่งคนใน Apple เองก็ต้องตั้งคำถามว่าคุณสั่งมาเยอะขนาดนั้นโอเคสั่งเยอะราคาถูก Economy of Scale เข้าใจ แต่คุณจะขายยังไงให้มันหมดอ่ะคุณจะใช้ยังไงให้มันหมด ทิมคุกบอกผมมีวิธีแล้วสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นไอ้นี่ไง iPhone สี่ เอส ที่ผมโวยวายแหกปากโวยวาย iPhone สี่ เอส ผมเชื่อนะอันนี้ผมไม่ชัวร์ถ้าผมผิดผมขอโทษด้วย ผมเชื่อว่าไอ้จอหนึ่งร้อยล้านชิ้นเนี่ยมันใช้มาตั้งแต่ iPhone สี่ สี่ เอส ห้า ห้า เอส เพราะ body มันใกล้เคียงกันปรับขนาดเล็กน้อยจากจอ สามจุดห้า เป็นจอ สี่ นิ้วผมว่าแผ่น panel จอเนี่ยมันอันเดียวกันแล้วมาตัดแบ่งกันได้ โอ้โห สั่งจอไปหนึ่งร้อยล้านชิ้นแล้วใช้กับหลายๆรุ่นออกมาใช่ไหมฮะ แล้วพอ สมมุติว่าอ่ะเกิดไม่หมดอีกเราก็เอาทฤษฎีเดียวกันเนี่ยมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันออกมาในอดีตได้ iPhone เอส อี เกิดจากอะไรผมว่าเกิดจากจอหนึ่งร้อยล้านชิ้นนี่แหละที่มันเหลือ <laughs> ขายทำไม่หมดเนี่ยใช้ไม่หมดก็ออกมาเป็นรุ่น เอส อี รุ่นราคาประหยัดทำอะไรเพื่อสุดท้าย Apple ฐานะดีขึ้นมีกำไรมากขึ้นเพราะทิมคุกนะฮะทิมคุกนี่ถือว่าเป็นคนชุบชีวิตบริษัท Apple อย่างแท้จริงนะฮะ แต่ตอนปี สองพันสิบเอ็ด ที่สตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตไป ในหนังสือประวัติสตีฟ จ็อบส์นะฮะผมเคยอ่านคร่าวๆ สตีฟ จ็อบส์เขาขอไว้หลายๆเรื่องนะเขาเขียนเป็นบันทึกเอาไว้ มีหลายเรื่องที่เขาขอว่าคนนู้นต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนี้คนนี้อยากให้ทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับซึ่งผมจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจำแม่นมากๆคือเรารู้ดีว่า Jonathan Ive เนี่ยเป็นนักออกแบบดีไซน์ นะฮะ MacBook รุ่นที่แบบว่าเป็นตัวโลหะสีเงินเงินแล้วได้รับความนิยมอย่างมากมายเนี่ยอันนี้คือดีไซน์ของ Jonathan Ive ตั้งแต่ iMac แล้ว iMac หลังโค้งๆใสๆพลาสติกใสๆนั่นก็คือ Jonathan Ive เพราะฉะนั้น Jonathan Ive เนี่ยเปรียบเสมือนกับมือขวาของสตีฟ จ็อบส์เลย เป็นคนที่สตีฟ จ็อบส์เชื่อใจและไว้ใจมากที่สุด ผลิตภัณฑ์ของ Apple ดีไซน์โดย Jonathan Ive ถูกใจแล้วขายได้ขายดีอย่างแน่นอนมันเจ๋งอย่างแน่นอน ก่อนเสียชีวิตเนี่ยผมจำได้ว่าในในหนังสือเขาเขียนไว้ว่าสตีฟ จ็อบส์บอกเอาไว้ว่าตำแหน่งหน้าที่ของ Jonathan Ive เนี่ย ขอให้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลง และกฎบริษัทที่จะออกใหม่ในอนาคตจะไม่มีผลกับ Jonathan Ive เขาเขียนบันทึกเรื่องนี้ไว้เลยนั่นหมายความว่าอะไร นี่คือบุคคลที่ไม่มีใครทำอะไรได้ในบริษัท Apple แม้กระทั่งทิมคุก เพราะฉะนั้น Jonathan Ive คือมรดกชิ้นสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ของสตีฟ จ็อบส์ ที่ทิมคุกไม่สามารถทำอะไรได้ ทิมคุกจะเปลี่ยนแปลงบริษัทยังไงจะเปลี่ยนภาคบริหารคนนู้นคนนี้มาสกอตฟอสทอลก็อาจจะอยู่ตั้งแต่ต้นมาแต่ก็เลื่อนตำแหน่งมาคือถ้าทำงานเข้ากันกับทิมคุกได้นะครับใครที่ใครที่อาจจะทำงานไม่เข้ากันกับทิมคุกก็อาจจะค่อยๆ fade ออกไปอย่างเคกฟิเดลิกี้เนี่ย เคยเป็นพระเอกของ iOS อ่ะออกมาเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ๆหลังๆเริ่มไม่เห็นแล้วเห็นไหมช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยคุณเห็นงานเปิดตัวเนี่ยคุณเห็นเคกฟิเดลิกี้น้อยมาก แต่สกอตฟอสทอลนี่ขึ้นมาตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลย ฝั่ง Jonathan Ive ก็เริ่ม ไม่ค่อยถูกกันกับทิมคุกเท่าไหร่เพราะว่าสไตล์ของ Jonathan Ive กับทิมคุกเนี่ยคนละโลกเลย ทิมคุกนี่มาในแนวแบบว่าประหยัดต้นทุนต่ำขายดีขายเอาจำนวนขายไม่แพง แต่ Jonathan Ive เป็นพวกเดียวกันกับสตีฟ จ็อบส์คือทำทุกอย่างต้องเจ๋งต้อง cool ต้องสุดยอด ความขัดแย้งของ Jonathan Ive นะครับกับทิมคุกเนี่ยเริ่มต้นกันสักประมาณปี สองพันสิบสี่ ช่วงนั้น Apple ออกอะไร Apple Watch นาฬิกาของ Apple นะครับ แนวคิดต่างกันโดยสิ้นเชิง Jonathan Ive บอกว่า Apple Watch เนี่ยมันควรจะเป็นสินค้าประเภท High End เลย คือมันควรจะเป็นโรเล็กแบบดิจิตอลเลยอ่ะนะฮะมันควรจะเป็นนาฬิกาสวิสแบบดิจิตอลเลย ซึ่งมันจะต้องราคาแพงๆมากๆ ในยุคแรกๆ Apple Watch ถึงมีรุ่นแบบราคาเป็นแสนออกมาเลยฮะสองแสนกว่าบาท แต่แล้วเป็นไงฮะ ขายไม่ได้ <laughs> เรียกว่ารุ่นนั้นเจ๊งเลยนะครับ คือคนซื้อน้อยมากแล้วขายได้น้อยมาก ในขณะที่ทิมคุกบอกว่าไม่ไม่ Apple Watch เนี่ยมันต้องมาสำหรับวัยรุ่นเลย ราคาไม่แพง วัสดุไม่ต้องดีมาก นะหน้าตากระจกเป็นรอยหน่อยอะไรตัว body เป็นรอยง่าย สายหนังก็เป็นสายผ้าไปเลย ไม่ต้องสายหนังแท้นะฮะมีแบบหรูๆให้เลือกเป็นสาย Hermes อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนไป custom แต่ตัวนาฬิกาต้องถูกแล้วใช้ออกกำลังกายได้ด้วย คนละโลกเลยเห็นไหมฮะฝั่งนี้ สุดท้ายเป็นไง Apple Watch ทุกวันนี้เป็นไปตามแนวทางที่ทิมคุกทำเลย มันก็เกิดแผลในใจของ Jonathan Ive ละนะฮะช่วงหลังๆเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นท่านเซอร์นะครับ ได้รับเอาดาบมาแตะไหล่ เป็นเซอร์ Jonathan Ive นะครับ แต่ผมขอเรียกเป็น Jonathan Ive แล้วกัน เพราะว่า <laughs> เรียกเซอร์บ่อยๆ เดี๋ยวพูดผิดนะฮะ เดี๋ยวกลายเป็นไอเซอร์ไป <laughs> ประกอบกับช่วงหลังๆ แผนกดีไซน์ของ Apple นะครับ บริษัท Apple พอเติบโตร่ำรวยมากขึ้น แผนกดีไซน์ทุกแผนกเนี่ยมันขยายคนหมด แผนกดีไซน์ที่ Jonathan Ive ดูแลอยู่เนี่ย มีพนักงานเกือบ สองร้อย คน Jonathan Ive ก็เริ่มแบบว่าเออมันไม่สนุกแล้ว มันต้องทำงานเป็นระบบ มันต้องนั่งประชุมกันเยอะเหลือเกิน Jonathan Ive นี่ไม่ชอบการประชุมเลยนะครับ เขารู้สึกว่าเขานั่งอยู่บ้านแล้วเขาคิดอะไรดีๆได้ เขาเข้ามาออฟฟิศ แล้วเขาก็ร่างแบบ แล้วเขาก็ final ออกมา แล้วก็ทำเลย อันนี้คือคนที่เป็น artist มันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอต้องดูแลลูกน้องเยอะๆ Jonathan Ive ก็เริ่มไปบ่นกับทิมคุกบอก เออไม่อยากทำแล้ว ไม่อยากทำงานแล้ว ลูกน้องเยอะเกินไป แล้วงานมันเป็นระบบมากเกินไป มันเป็นแบบบริษัทมหาชนมากเกินไปนะฮะ ทิมคุกก็บอกว่าอย่าลาออกนะเออคือทิมคุกเนี่ยกลัว Jonathan Ive ลาออกมาก ถึงกับเอ่ยปากบอก Jonathan Ive ว่าอย่าลาออกนะ ท่านนายลาออกนะ บริษัท Apple หุ้นตกอย่างแน่นอน Jonathan Ive บอกอ้าวแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะผมผมอยากออกผมก็ออกอะไรเงี้ยใช่ไหม ทิมคุกก็เลยเอาใจ Jonathan Ive บอกว่างั้นเดี๋ยวเราเลื่อนตำแหน่งให้นายให้ขึ้นสูงขึ้นไปอีก นายไม่ต้องลงมาดูแลสองร้อยคนนี้หรอก นายจะมี หัวหน้าทีมสองคน ซึ่งเป็นคนที่จะดูแลลูกน้องทั้งหมดแทน แล้วนายขึ้นเลื่อนตำแหน่งใหม่เป็น Chief Design Officer นี่ ซี ดี โอ นี่ไม่ใช่ ซี อี โอ นะ ซี อี โอ คือทิมคุก ส่วนนายเป็น ซี ดี โอ นี่ สมัยก่อนผมเคยตั้งตำแหน่งให้ น้องคนหนึ่งในออฟฟิศตอนสมัยทำรายการ ไอ อี Show กับพี่จอนนะครับผมตั้งตำแหน่งเขาว่า ซี จี โอ Computer Graphic Officer <laughs> คือคนทำกราฟิกนั่นเอง <laughs> แต่ตำแหน่งนั้นดูเท่มากเลยเห็นไหมมันคล้ายกับ ซี อี โอ อ่ะเออแต่มัน ซี จี โอ โอ้โหโคตรเท่เลยแต่จริงๆไม่มีอะไรนะเงินเดือนเท่าเดิม <laughs> เหมือนกันครับ Jonathan Ive ก็บอกว่า ซี ดี โอ แล้วไงวะมันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่สนุกเหมือนเดิมอ่ะบรรยากาศมันไม่น่าทำความขัดแย้งของทิมคุกกับ Jonathan Ive มา peak กันตอนที่ออกแบบ iPhone สิบ นะครับช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงชุลมุนนิดนึงเพราะว่า Apple เนี่ย ทำเป็นรุ่น เลขตัวหนึ่งแล้วก็มี S ต่อท้ายใช่ไหมตั้งแต่ สี่ สี่ เอส ห้า ห้า เอส หก หก เอส แล้วผมจำได้ผมมาซื้อ iPhone เจ็ด แต่ iPhone เจ็ด เนี่ยมี เจ็ด plus ขึ้นมา อ่าเออมันมี หก ตั้งแต่ หก plus ละ หก เอส plus ก็มีอ่า ผมมา iPhone เจ็ด เนี่ยไม่มี เจ็ด เอส ปีถัดมาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเป็น iPhone แปด เลยแล้วมันครบรอบ สิบ ปีของ iPhone พอดี มันถึงมีรุ่นพิเศษออกมาเป็น iPhone สิบ หรือ iPhone X ซึ่งออกปีเดียวกันกับ iPhone แปด เลยใช่ไหมฮะ พอถึงตอนนั้นเนี่ยไอ้ช่วงที่ออก iPhone X เนี่ย iPhone สิบ หรือ iPhone X เนี่ยมันเป็นหน้าจอแบบ แฟลตเลยไม่มีไม่มีปุ่มโฮมอีกต่อไปเต็มขอบเต็มจอนะฮะ มันมีปัญหาตอนที่ว่าตอนที่จะ final การออกแบบ iPhone สิบ นี่นะฮะทีมออกแบบ ยี่สิบ คนเนี่ย นัด Jonathan Ive มาตัดสินว่าจะต้องดีไซน์เป็นแบบนี้แล้ว final Jonathan Ive ตอนนั้นคือไม่มีอารมณ์ทำงานแล้วอ่ะคือไม่อยากอยู่ Apple แล้ว เดินเข้ามาในห้องประชุมแล้วก็บอกว่าเอาแบบไหนก็ได้เอาเลยเลือกเลย แล้วก็เอานั้นแหละตัดสินไปเลยทุกเอาตามทุกคนชอบแล้วก็ออกไปเลย นะฮะ iPhone สิบ ถึงออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> และเหตุการณ์ที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือทิมคุกปรับโครงสร้างผู้บริหารครับ เปลี่ยนบอร์ดบริหารจาก มิกกี้เด็กซ์เลอร์นะครับที่มาจากแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นที่ชื่อว่า Gap นะครับ กับเจมส์เบลอดีตหัวหน้าฝ่ายการเงินของบริษัทโบอิ้งทำเครื่องบิน ซึ่งไอฟ์เนี่ยมองว่าทิมคุกอ่ะกำลังเน้นเรื่องของการทำตลาดการทำเงิน พยายามที่จะทำให้บริษัทร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ช่วงนั้นเองนะครับ Jonathan Ive ก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่า บริษัท Apple มันไม่ใช่บริษัท Apple ที่เขาเคยรักแล้วก็เคยอยากจะอยู่มันไม่ใช่บ้านที่เขาอยากอยู่อีกต่อไป บริษัทกำลังขยายตัวออกไปแล้วก็มีแผนกใหม่เรื่อยๆมีนักการตลาดนักการเงินเข้ามาร่วมมือมากขึ้นเรื่อยๆ Jonathan Ive ก็ออกห่างจากบริษัทมากขึ้นเรื่อยๆทำงานน้อยลงไปดีไซน์ไปรับ job ดีไซน์ให้คนโน้นคนนี้ไปดีไซน์หนังไปดีไซน์เสื้อผ้า แล้วก็ไปสร้างสตูดิโอของตัวเองนะครับจนกระทั่งวันหนึ่ง Jonathan Ive ก็มาเรียกประชุมทีมงานทั้งหมดแล้วก็ประกาศว่าตัวเขาเองจะลาออก เพราะว่า ไม่ว่าใครก็ตามในบริษัท Apple หรือแม้กระทั่งตัวทิมคุกเอง ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะบีบ หรือทำอะไรกับ Jonathan Ive ได้อยู่แล้ว มีทางเดียวที่เขาจะไปจากที่นี่คือเขาต้องลาออกเขาก็เลยตัดสินใจลาออกครับแล้วก็ไปเปิดสตูดิโออย่างที่เป็นข่าวกันอย่างที่เราเคยทราบไปแล้วที่ผมเคยเล่าไปแล้วนั่นก็คือบริษัท Loveform แต่ด้วยความผูกพันน่ะนะ Loveform ก็ยังรับงานดีไซน์อยู่ iPhone สิบสาม อะไรทุกวันนี้ก็ยังดีไซน์อยู่แต่คือ Jonathan Ive ไม่ได้อยู่ใน Apple แล้วไงก็ออกมาเปิดบริษัท Loveform แล้วก็รับจ้างผลิตรับจ้างดีไซน์ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ Apple นั่งอยู่ข้างนอกดีกว่าเปิดบริษัทเล็กๆนั่งอยู่กับลูกน้องไม่กี่คนทำงานในตามสไตล์ของตัวเองไม่ต้องประชุมเยอะนะฮะผมก็เหมือนกันนะ เวลาผมไปเจอเพื่อนบางคนทำงานอยู่บริษัทใหญ่ๆเนี่ย วันๆหนึ่งมันประชุมอย่างเดียวเลยผมบอกนี่เขาจ้างมึงมาประชุมหรือไงผมนี่เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ไม่ค่อยชอบประชุมถ้านั่งคุยกับทีมงานเนี่ย brainstorm กันเนี่ยโอเคชอบแต่ถ้าประชุมเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมค่อนข้างเบื่อผมถึงไม่ชอบทำงานบริษัทใหญ่ๆถึงได้ออกมาเปิดบริษัทเล็กๆอย่างล้ำหน้าโชว์นี่เป็นไง <laughs> ทั้งหมดนี้คือบางส่วนที่เขาดึงออกมาจากหนังสือที่ชื่อว่า After Steve ที่วาง Publish ออกไปในวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาน่าสนใจนะเรื่องนี้เดี๋ยวผมไปหาอ่านนะฮะไปหามาอ่านแล้วถ้าเรื่องในนั้นมีเรื่องราวเล่าเยอะๆเนี่ย อาจจะทำเป็นคลิปเล่าเรื่องจากหนังสือ After Steve นี่เป็นพอดแคสต์ตอนหนึ่งดีไหม เดี๋ยว ที่เล่าอยู่นี่ข่าวนะนี่ข่าวประจำวันนะนี่ไม่ใช่พอดแคสต์นะนี่ยาวมากเลยกี่นาทีแล้วพี่ เก้านาทีโอ้โหนี่พอดแคสต์มินิป่ะเนี่ยโอ้โหอ่ะเดี๋ยวหนังสือเล่มนั้นออกมาเดี๋ยวไปหาอ่านแล้วเดี๋ยวเอามาทำเป็นคลิปนะทุกคนไม่ต้องไปซื้อหรอกเดี๋ยวรอผมเล่าให้ฟังสนุกสนุกกว่าอ่านเองแน่นอนเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> บางคนอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเค
ล้ำหน้าโชว์